สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สู่ห้องเรียนสังคมครูเดียค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราก็ยังเจอในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องของรัฐธรรมนูญกับการเมืองการปกครองของไทยนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้กล่าวถึงความเป็นมาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไปแล้วนะคะว่า สาเหตุของการเกิดรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนั้นเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตยนั่นเองค่ะทำให้รัฐธรรมนูญนั้นมีการประกาศใช้ขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะในปีพุทธศักราช 2475 ถือได้ว่ารัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดในการจัดระเบียบการปกครองของประเทศนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้กันว่าความสำคัญของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นมีบทบัญญัติที่กล่าวถึงความสำคัญของรัฐธรรมนูญอย่างไรบ้างนะคะ ความสำคัญของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญยืนยันความเป็นเอกราช รัฐธรรมนูญแสดงความเป็นราชอาณาจักรของไทยและความเป็นเอกราชอธิปไตยที่เป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นที่ยอมรับของต่างชาตินั่นเองค่ะรวมทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ปกครองประเทศโดยถือหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยและกำหนดรูปแบบของการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนั่นเองค่ะซึ่งรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนั้นเป็นเครื่องหมายที่รับรองความเป็นเอกรัฐทำไมถึงมีแสดงถึงความเป็นเอกรัฐเพราะว่ารัฐธรรมนูญนี้ใช้ในการปกครองประเทศไทยเพียงรัฐเดียวนั่นเองค่ะและยังรับรองสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของปวงชนชาวไทยที่จะต้องให้ได้รับการคุ้มครองอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะรัฐธรรมนูญยังเป็นเครื่องหมายกำหนดทิศทางและกลไกการปฏิรูปประเทศเพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมายที่สำคัญเลยค่ะและทำให้ประเทศชาตินั้นมีความสงบเรียบร้อยมีความสามัคคีปรองดองสังคมมีความสงบสุขและเป็นธรรมมีความเท่าเทียมปราศจากความเหลื่อมล้ำประชาชนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะที่ครูได้กล่าวมานะคะก็เป็นเรื่องของความสำคัญของรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูหลักการของรัฐธรรมนูญ หลักการของรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้มีบทบัญญัติไว้ว่าประเทศไทยนั้นเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้นะคะ หลักการของรัฐธรรมนูญจึงส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่เป็นสมาชิกของสังคมของประเทศไทยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการปกครอง ซึ่งประเทศไทยเราก็ได้มีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะกำหนดกลไกทางการเมืองทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารนั่นเองค่ะ ซึ่งอำนาจอธิปไตยก็ถือได้ว่าเป็นอำนาจของปวงชนชาวไทย ที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ และหลักการที่สำคัญของรัฐธรรมนูญก็คือ เน้นในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิและเสรีภาพ ความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับการคุ้มครอง ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกันนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นโครงสร้างของรัฐธรรมนูญนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นนะคะ มีโครงสร้างก็คือเป็นรัฐเดี่ยวนะคะ มีรัฐบาลเดียวนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีการบริหารประเทศแต่ละสมัยด้วยรัฐบาลเพียงชุดเดียวนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นวาระหรือหมดวาระก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะคะ และการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินนั้นจะเป็นไปโดยของรัฐบาลนั่นเองค่ะ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญนั้นให้การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน เหมือนที่เราเคยเรียนไปตั้งแต่ต้นๆคาบแล้วนะคะว่าสิทธิคืออะไร เสรีภาพคืออะไร สิทธิที่ประชาชนควรจะได้รับ และเสรีภาพของประชาชนนั้นเป็นอย่างไร ก็ได้ตราในกฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ และรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆของสังคม หรือว่าภารกิจต่างๆของรัฐบาลนั่นเองค่ะ และมีองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐในการบริหาร ราชการของรัฐนั้นจะต้องมีหน่วยงานหรือว่าองค์กรอิสระนั้นมาทำการตรวจสอบในการใช้อำนาจรัฐอย่างแน่นอนค่ะว่ารัฐบาลชุดนี้มีการใช้อำนาจไปในทางที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ได้บัญญัติเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีไว้อย่างชัดเจนนะคะว่ารัฐสภามีหน้าที่อย่างไรบ้าง และคณะรัฐมนตรีนั้นมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ ที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญของรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ในท้ายคาบแล้วก็อย่าลืมส่งในกลุ่ม วิชาสังคมด้วยนะคะ หลังจากนี้เราก็จะขึ้นในเรื่องของอำนาจอธิปไตยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราก็ไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะครูเดียลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ